ของวงเฮาเนี่ย อยู่ใน มมส นี่แหละ แต่ว่าเฮาอาจสิบ่ได้ไปร่วม แต่สิมีรถฟู้ดทรัคเหมือนปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีรถอาหารเครื่องดื่มมาเลี้ยงน้องๆ ที่นี่ก็คือวันที่ 6 นะครับ สิเป็นวันเกิดพี่แอนนะฮะ แล้วก็วันที่ เขาเปิดวงวันที่ 27 เนาะ ที่ 27 เปิดวง ก็หมายความว่าวันที่ 24 25 นี้ต้องได้ซ้อมใหญ่ เริ่มจากประมาณวันที่ 15 นี่เขาสิได้เริ่มซ้อมใส่ดนตรีแล้วนะครับ แป๊บเดียวเวลามันผ่านไปเร็วมาก โดยเฉพาะปีนี้วงเฮาเนี่ยซ้อมหล้า ซ้อมหล้าเพราะว่าหยัง เพราะว่าก็วางแผนกับครู ก็พยายามที่สิเฮ็ดให้เซฟซ้อมเร็ว เฮากับพอกระเทินสิได้เฮ็ดภารกิจอยู่ทางบ้านกับพ่อกับแม่แม่นบ่ บางคนเฮ็ดงานพาร์ทไทม์นะครับ มันก็สิพอกระเทินได้อยู่หม่องหั้น เพราะว่าเฮาก็เพิ่งปิดวงหว่างปลายเดือนมิถุนา ก็เลยว่าซ้อมหล้าก็บ่เป็นหยังดอกนะ ปกติ 1 สิงหาเฮาต้องซ้อม อันนี้มันเป็นผลดีกับทุกคนเด้ ผลดีกับผมพร้อม ผลดีกับน้องๆ ทุกๆ คนพร้อม ก็สิได้อยู่ซอยภารกิจทางบ้าน แต่ว่าตอนนี้เฮายังขาดแดนเซอร์อยู่ประมาณสายละห้าคนเด้อครับ คันผู้ใดมีหมู่ มีเพื่อน มีผู้ใดยังบ่ทันได้มีวงไป หรือโดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานเคยทำงานเนี่ยก็หามีหมู่ก็ลองทาบทามมาเบิ่งนะครับ แต่ว่าคันบางคนเพิ่นบ่เคยไปเต้นไปร้องไปรำอีหลีก็หาเพิ่นอยากลองมาก็มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็รับเพิ่มอยู่สายละห้าหรือสายละ 10 ก็รับมาเผื่อไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเห็นหน้าใหม่ๆ เป็นตาไหวบ่ลูก หน้าใหม่ๆ หลายคนก็คิดนำอยู่ ย้านแบบ คือขอแค่ว่ามื้อเปิดวงก็อยากใส่ชุดให้มันเต็มเนาะ เพราะชุดเฮาก็ตัด หามาใส่ หามาเติมให้มันเต็มเด้อ มันจั่งสิได้เต็มเวที มันจั่งสิได้งามนะครับ ตอนนี้ทั้งด้านเวทีก็ยังเข้าไปทางหลังเวที ยังไปพักผ่อนอยู่ทางพุ้นบ่ทันได้ เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ด เปลี่ยนสเต็ป เปลี่ยนแพทเทิร์นเวทีอยู่ ปกติคันว่างจากการซ้อม แต่ก่อนน้องๆ ก็สินอนอยู่หั่นนะครับ ห้องชุดมีหยัง ชุดมีหยังปักเรียบร้อยเงินเอาไป พวกที่ม้วนริมระบายอีหยังเสีย มีห้องชุดนั่งอยู่นี่ มีบ่นี่ มีบ่ มีบ่ต้อย เอาทยอยเอาออกมาให้น้องๆ ปัก อุปกรณ์มีบ่ หูช้างมีบ่ อันนี้คันผู้ใดอยากหารายได้พิเศษเด้อลูก ชุดละ 50 บาท ปักหูช้าง ห้อยหูช้าง ถือว่าเฮาได้ซอยวงพร้อม แล้วเฮาก็ได้มีงานอดิเรก บ่ได้นอนอยู่ซื่อๆ แล้วเฮาก็มีเงินซื้อน้ำพร้อมนะ ชุดละ 50 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ครูต่อยลาวจัดสรรออกมา บ่แน่ใจว่ายังอยู่บ่ต่อย ก็น่าสิหลายทีมอยู่ คันผู้มันก็ได้มื้อละสองสามชุดก็สิได้เงิน 100 กว่าบาทพุ้นล่ะนะครับ แต่อย่างน้อยเฮาก็ได้เฮ็ดซอยวงพร้อม แต่ก่อนนี่บ่มีเด้ แต่ก่อนนี่บ่มี แต่ก่อนนี่เฮ็ดซอยกันนะครับ ตั้งแต่บุกเบิกมานี่ แม้กระทั่งตั้งเวที สิเว้าความเก่าให้ฟังหน่อย ตั้งเวทีนี่ก็ยังต้องใส่หางเครื่องเฮ็ดซอยกันในปีแรกๆ เฮาต้อง คันเฮาอยู่นำกันไปได้ระยะยาวเนี่ย เฮาต้องอย่าลืมคนเก่าๆ ที่เขาเคยมาบุกเบิกตั้งแต่ปีแรก ตั้งเวทีก็ต้องซอยกัน ตัดชุดก็ตัดซอยกัน ผมเป็นคนหยิบกระโปรงให้หางเครื่องใส่เลย เย็บเอง ไปซื้อของเอง สรรหาวัสดุห้อยหูช้างซอยกัน เวทีก็ตั้งซอยกัน หม่องนี้บริเวณนี้เป็นป่าเมิดนะ ถนนหม่องนี้ก็บ่ทันมีซ้ำ ต้องไปเข้าถนนหม่องเส้นทางข้างโรงสี อันนี้ก็สิเป็นหนองน้ำบักใหญ่ พื้นที่อีหลีเลยนี่มีอยู่แค่นี้ ก็ตั้งเวทีไว้หม่องนี้นะครับ หม่องนี้เป็นหม่องตั้งเวทีซ้อม หม่องหั้นเป็นห้องซ้อมเต้น หม่องนอน หม่องกินข้าว หม่องเดียวกัน พื้นที่ทางบุญเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ความสะดวกสบายมันก็หลายขึ้นนะครับ ฉะนั้นจึงอยากฝากว่าอันใดที่บางเทื่อห้องชุดเพิ่นสิได้ขอความร่วมมือเฮาจั่งซี้ เฮาว่าง ใครก็นอนหายใจถิ่มนะ คันมื้อใดบ่ได้ซ้อมนะครับ เพราะว่าครูก็สลับทีมเต้นแม่นบ่ หรือเต้นพร้อมกันเลยเดี๋ยวนี้ สลับ คันเพิ่นเอิ้นใส่ผู้ชายแม่ญิงบ้าง แม่ญิงก็ไปถามครูต่อยว่ามีหยังให้ซอยบ่ เฮาสิได้ใช้ประโยชน์ให้มันคุ้มค่านะฮะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งคือการกินอาหารนะครับ เฮาอยากให้กินอยู่โรงอาหารเลย เพราะว่าคันเฮาเอามากินฝั่งเพี้ย หรือเอามากินในห้องเสีย มันเป็นห้องนอน เฮานอนร่วมกันกับหมู่ มันสิสกปรก คันกินแล้วอิ่มแล้วมันก็มักบ่ค่อยอยากลุกเอาไปเก็บนะฮะ มันก็สิเฮ็ดให้ถ้วยจานหายนะครับ เว้าเรื่องหายนี่มันหายอยู่แล้ว เพราะว่าได้ซื้อใหม่ทุกปี ย่างพาปากเจ้าของไปกิน พาท้องเจ้าของไปอิ่มอยู่หม่องหั้น หรือเฮาซื้อของมากินเนี่ย คันเป็นไปได้ ก็ไปกินอยู่โรงอาหารก็ดี ก็มีโต๊ะนั่ง มีหยังให้นั่งให้เฮาได้กินเรียบร้อยนะครับ หรือคันเฮากินอยู่บริเวณนี้ก็มีถังขยะ เวรก็ต้องเบิ่งเรื่องถังขยะเด้อครับ ถุง เอาให้ปลัดซื้อถุงใหญ่มาใส่ถังขยะเด้อต้อย ถังขยะเฮาไปใส่หมด เอามาย้ายไปหลายๆ จุด อยู่ฝั่งพุ้นก็มีเห็นบ่ อ๋อ หรือเขามาถ่ายรายการอีหยังด่วนๆ เฮาจั่งสิบ่ต้องมาเอิ้นกันมาเมี้ยนเฮือนมาทำความสะอาดนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เรียบร้อยดีอยู่แล้วนะครับ คันเฮารักษาความสะอาดซอยกัน มันก็สิพร้อมต้อนรับคนได้ตลอดเวลานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าฟ้าวเมื่อยเด้อ เพราะว่าเฮาหัวกะสองมื้อหนึ่งอีก หันใจยาวๆ ไว้อีก อึดใจ หลายอึดใจเลยล่ะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มซ้อมนะครับ ครูเพิ่นก็สิทยอยสลับสับเปลี่ยนกันมาซ้อมนะครับ มันก็สิค่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ใส่เสื้อผ้านะ ช่วงกลางเดือนกันยาไปก็สิเริ่มแจกชุด แจกรองเท้า แจกลัง แจกบอดี้สูทนะ เริ่มมีการให้ซ้อมแต่งหน้านะครับ ช่วงพุ้นล่ะมันสิยากอีหลี ช่วงนี้ก็ยังสบายๆ อยู่ ก็เก็บแรง ถ้าว่างจากภารกิจการซ้อมก็พยายามพักผ่อนนะ เดี๋ยวถ้าเฮาพักผ่อนหน่อย บ่สบายมาเดี๋ยวช่วงซ้อมนะครับ อย่าฟ้าวเลาะ อย่าฟ้าวหมูกระทะ อย่าฟ้าวอิหยังหลายนะ เดี๋ยวให้เฮาทำงานหาเงินได้ก่อน เฮาจั่งเต็มที่กับหม่องหั้นช่วงนี้ อันใดที่พอเฮาประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ เซฟตัวเอง ทั้งเรื่องการใช้จ่าย แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย เรื่องเหล้า เรื่องยา เรื่องอิหยังซี้กะ คันเฮากิน เฮาก็ถึงเวลาพักก็บ่พักเนี่ย เลาะล่องคองล่องคองอยู่นะครับ เราต้องจัดการตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีๆ นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก คุณ